สวัสดีค่ะสวัสดีคลิป2เนาะ เราก็คุยกันเป็นคลิปที่2ที่3ที่4ก็ฟังไปเรื่อยๆนะคะ นะ ฟังไปเรื่อยๆคุณสุไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะผมเพราะคุณสุไม่ชอบหวีผมค่ะเป็นนิสัย <laughs> เสื้อตัวนี้นะคะ เวลาเราดูหนังนะคะเราดูหนังเหมือน นะคะเหมือนนางตัวเล็กที่จริงนางตัวไม่เล็กนะคะ38นะคะเนี่ย38นะคะตอนนี้คุณสุใส่ผิดสีนะคะเพราะว่านางรอพวกนะคะก็เลย ใส่ไว้นะใส่ไว้เพื่อนางผึ่งลมผึ่งอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ โอเค ตอนนี้เสื้อแขนกุดนะคะที่คุณสุมีนะคะอันนี้คือสีกีบบัวนะคะคือบางคนก็จะถามคุณสุว่าคุณสุมีกี่สีนะคะทั้งหมดก็14สีนะคะอันนี้คือสีจีบบัวนะคะแล้วก็สีขาวนวลนะคะคือตัวนี้นะคะตัวนี้สีขาวนวลนะคะที่คุณสุใส่นะคะ แล้วก็ สีเม็ดมะปรางม่วงเม็ดมะปรางนะคะชมพูอมม่วงม่วงอ่ะม่วงเม็ดมะปรางตัวจริงเขาก็จะสวยมากนะคะแล้วก็ สีครีมใช่ไหมคะ สีครีมนะคะ แล้วก็สีดำค่ะนะคะ มีคนเขาให้คุณสุถักสีดำคุณสุว่าอ๋อไม่รับค่ะ <laughs> ตัวเองยังไม่ได้แต่คุณสุก็จะถักให้ตัวเองเพื่อไปงานขาวดำนะคะ เพราะว่าถักง่ายหน่อย <laughs> ต่อแค่แขนตัวนี้สีเหลืองนะคะสีเหลืองเนาะ อันนี้สีชมพูบานเย็นนะคะชมพูหวานๆนะคะชมพูบานเย็นนะคะ แล้วก็ สีแดงนะคะสีแดง แล้วก็สีม่วงคิดว่าสีม่วงเพื่อนๆเห็นเยอะอยู่แล้วเพราะคุณสุถักบ่อยใช่ไหมคุณสุจะถักบ่อยก็คือม่วงกับจีบบัวนะคะโอเค แล้วก็สีส้มนะคะคุณสุก็จะถักสีส้มให้ตัวเองตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็สีฟ้านะคะฟ้านี่เหมือนออกจากฟ้าน้ำทะเลนะคะ แล้วก็สีกรมนะคะสีกรมท่านะคะคือสีขามอะไรเงี้ยนะคะ เนาะถ้าใครอบอวบก็ ถ้าใครอบอวบหน่อยนะคะควรจะใส่สีครามเพื่ออำพรางมันจะดูเรียวขึ้นนะคะ โอเคแล้วก็สีมังคุดนะคะใส่สีนี้ก็ได้นะคะถ้าคนไหนอบอวบแล้วนะคะทำให้คุณแม่ก็ควรจะเป็นมังคุดนะคะ แล้วก็สีเขียวค่ะนะคะ เขียวนี่เขาเขียวสวยเขียวเดียวกันกับผ้าถุงคุณสุนะคะวันนี้คุณสุไม่ได้ใส่สีเขียวนะที่จริงสีเขียวคุณสุก็เสร็จเรียบร้อยแต่คุณสุใส่แล้วก็เลยลองใส่ตัวนี้เพราะคุณสุยังไม่ได้ใส่ใช่ไหมคะ โอเค ขาดสีอะไรคะ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14โอเคครบแล้วค่ะ14นะคะ14สีนะคะ ส่วนงานคุณสุเดี๋ยวคุณสุเรานี้คุณสุจะทำให้เสร็จนะคะใครเป็นเจ้าของก็รอนะคะคิดว่าน่าจะทันสงกรานต์มันก็จะใส่สงกรานต์นะคะเขาก็สั่ง2ตัวสีขาวแล้วเสร็จแล้วคืนนี้คุณสุก็ต่อสีขาวให้แต่ปัญหาคุณสุมีว่าสีขาวไซส์ L คุณสุยังไม่มีแต่คิดว่าเสื้อน่าจะมาวันนี้นะคะคนไหนสั่งก็รอเพราะว่าคุณสุเหลือแค่ สีขาวตัวเดียว XXL นะคะขายหมดเกลี้ยงสีขายดีก็คือขาวนวลนะคะแล้วก็สีม่วงแล้วก็สีกีบบัวนะคะ3สีนี้ขายดีมาก โอเคตอนนี้คุณสุก็จะมาพูดถึงผ้าถุงตัดที่เอาไปตัดที่ให้คุณสุตัดให้นะคะมาเรียบร้อยแต่มันรู้ว่ามาใครบ้างเรามาดูกันพร้อมกันนะคะก็ประมาณนี้นะคะต่ออาทิตย์นะคะ ต่ออาทิตย์นะคะ เขาก็จะมาอาทิตย์ละครั้งนะคะทุกเช้าของวันพุธนะคะแต่ก่อนเขามาวันอาทิตย์แต่นี้เขามาวันพุธแล้วค่ะเขาเปลี่ยนวันมานะคะ เขามาวันพุธก็โอเคเขาจะมาประมาณ6 โมงเช้าเลยค่ะคือมาแต่เช้าเลยนะคะ คือตื่นขึ้นมาต้องเปิดประตูรอ หน้าเนอไม่ต้องล้างนะคะโอเคตอนนี้ก็มาดูว่ามีของใครนะคะ ถ้าคนไหนดูวีโอคุณสุก็จะรู้ว่าคุณสุขออนุญาตนะคะอนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ อันนี้ของหนูดีนะคะหนูดีเนาะ อันนี้ตัดแบบป้ายนะคะ ตัดแบบป้ายนะคะ เขามีอะไรบ้างก็แอบดูนะคะเราแอบดูนะคือเราไม่ได้ดูตรงๆเราแอบดูนะคะ แอบดูนะที่นี่คือเจ้าของอาจจะไม่ได้ดูวีโอเราอัด นะคะอันนี้คือแบบป้ายนะคะแบบป้ายตัวนี้ก็คือส้มนะคะส้มตีนแดงนะคะเขาก็จะสวยเนาะ ส้มตีนแดงนะคะตัด แบบป้ายนะคะแต่แบบใต้ก็ตัดยังไงนะคะเขาก็จะมีตะขอให้เราใช่ไหมฮะใส่ตะขอแล้วตัดตามไซส์เรานะคะแล้วมีกระดุมนะคะกระดุมปั๊มนะคะกระดุมเขาก็จะเอียงเอียงเอียงตามไซส์สะโพกเราไซส์เอวเรานะคะแล้วก็ อัดผ้ากาวเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีตะขอข้างในใช่ไหมคะแล้วก็จะมีตรงนี้ให้ผูกนะคะ ให้ผูกโบใช่ไหมผูกไว้นะคะแล้วเขาจะเหน็บเข้าไปจนถึงพับของขาเรานะคะ มันก็จะไม่ออกมาแน่นอนนะคะ โอ้ปิวไปแล้วเดี๋ยวนะคะคุณสุขออนุญาตไปเก็บบินก่อนนะคะ แล้วเขาจะเกาะตะขอนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ไซส์ของแต่ละคนที่สั่งตัดนะคะ ตัวนี้คือไทยลื้อนะคะไทยลื้อลายใหม่นะคะไทยลื้อของหนูดีนะคะ นี่ก็สวยดีนะคะ เราก็แอบดูนะคะเดี๋ยวคุณสุขออนุญาตไปเก็บบินพอดีปิวนะคะถ้าบินหายก็จบ
เดินร่องน้ำ
เก็บมาแล้วมุดเข้าใต้บันได ปลิวเข้าใต้บันไดเลยนะไม่ใช่ปลิวธรรมดาแล้วทำให้ทรงผมสุดเสียเลยนะคะ คุณสุทำทรงผมใหม่
บ้านหลังนี้
นะก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
เจ้าวางระบบไว้ให้
ขอทำผมแป๊บหนึ่ง
เลยว่าไป อันนั้นดมให้โชคดีแล้วเพราะว่ามันติดถนนมันติดร่องอันนั้น
กระสลองค่ะ นะคะ กระสลองก็หอมหอม โอเคเด็ดดอกเดียว ตอนนี้เราก็ มาดูอีกตัวนะคะ แอบดูนะคะแอบดู ใครตัดอะไรเราก็แอบดูนะคะ
แม่นเดินท่อไปละดมแม่นเดินท่อไปตรงคุณก็บ่ได้คือเก่า ตรงมันจะตันคือเก่าน้ำมันจะไหล
อันนี้คือไทยลื้อลายเก่านะคะสีม่วงนะคะ สีม่วงเนาะถ้าใครเห็นคุณสุขายก็จะรู้ว่าเป็นลายเดิม ไทยลื้อคุณสุลายเก่าคุณสุไม่รู้ว่าเหลือไหมนะคะเหลือหรือเปล่าน้ำเงินหรืออะไรนะคะก็จะเหมือนกันนะคะเขาตัดป้ายนะคะลูกค้าคนนี้เขาตัดป้ายนะคะ นี่ตะขอนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ตัดแล้วก็สวยนะคะว่า ตัดแล้วก็สวยนะคะเดี๋ยวคุณสุเอียงกล้องมาฝั่งนี้ก่อน นะคะเห็นไหมตัดแล้วก็สวยเนาะ อยากได้อยากได้ เกิดกิเลสทันทีนะคะ อันนี้ก็ เขาตัด3ผืนนะคะอันนี้คือไทยลื้อพม่านะคะ ผ้าถุงพม่าสีส้มเหมือนคุณสุเนาะ ตัดแบบป้ายนะคะก็กระดุมเหมือนเดิมนะคะ นี่กระดุมนะคะ ถ้าตัดแบบป้ายนะคะต้องแจ้งสะโพกเอวแล้วก็ความยาวนะคะความยาวให้คุณสุนะคะก็ต้องแจ้งประมาณนี้นะคะ สุก็จะเขียนให้ช่างเขานะคะแต่ช่างเขาก็ ตัดให้นะคะตัดแบบป้ายนี่ก็คือคุณสุคิด300นะคะ ทั้งอัดผ้ากาวทั้งทุกอย่างของเขาแหละ <laughs> นะคะช่างเขาก็ถือไหนจะปั๊มกระดุมไหนจะตะขอไหนจะ ผูกเชือกไหนจะอัดผ้ากาวเนาะ แล้วถ้ามองจริงนะค่าอัดผ้ากาว ค่าตัดค่าอะไรโอนะคะแล้วดีไซน์ตรงนี้เขาก็จะทำหลายแบบเห็นไหมอันนี้เขาทำแบบโบแบบเป็นโบเห็นไหมคะนะคะเขาจะทำหลายๆแบบให้เราคือเขาไม่ได้ทำอย่างเดียวถ้าคนเดียวกันเขาก็จะทำ ตรงที่เกาะกระดุมเนี่ยดีไซน์ให้2-3แบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือไม่ใช่ว่าเขาจะทำ ลายเดิมหรือว่าแบบเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะดีไซน์ให้นะคะ ตอนนี้เราจะแอบดูของไข่นะคะ แล้วขอดูของ อันนี้คนเดิมนะคะของคนเดิมของ น่าจะเป็นล็อตเก่าที่เขายังไม่ได้หรือเปล่านะคะ ตัวนี้คือเขาอัดผ้ากาวเฉยๆนะคะ ตัวนี้เขาอัดผ้ากาวเฉยๆนะคะ อัดผ้ากาวเฉยๆโดยที่เขาไม่ได้ตัดนะคะ ก็อัดผ้ากาวนะคะ อัดผ้ากาว อัดผ้ากาวแล้วก็คงจะเอาไปนุ่งแล้วก็เย็บต่งเขาเรียกนะ คือเขาอัดผ้ากาวแล้วก็เย็บต่งคิดว่านะ คะพออัดแล้วก็สวยเนาะ ตัวนี้ก็ค่าอัดผ้ากาวแล้วก็เย็บผืนนะเย็บต่งนะคะแล้วไปใช้เข็มขัดหรือว่าไปดีไซน์ในการใส่นะคะก็ประมาณ ดีไซน์การใส่แบบประยุกต์หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือให้คนเฒ่าคนแก่ใส่ก็สุคิด180 บาทนะคะค่าอัดกาวนะคะค่าอัดกาวก็เย็บตรงนะคะ ค่าอัดกาวแล้วเย็บตรงนะคะ นะคะ อัดผ้ากาวนะคะก็อัดผ้ากาวเฉย ข้างในคืออัดผ้ากาวนะคะ แล้วเย็บติดกันนะคะ แล้วก็ไปใส่ดีไซน์ของเราได้นะคะ ไปดีไซน์ใส่นะคะหรือไม่ก็เราก็เก็บไว้นะคะเก็บไว้ได้นานเพราะว่าเราอัดผ้ากาวแล้วเนาะ อัดผ้ากาวก็180 บาทเพิ่มจากค่าผ้าถุงนะคะคือค่าผ้าถุงก็จะตายตัวเลยนะคะ ตายตัวมาตรฐานเลยนะคะค่าผ้าถุง ก็คือถ้าคุณสุขาย250ก็250อะไรอย่างนี้นะคะถ้าขาย190ก็190แล้วก็ค่าผ้ากาวบวกไปอีก180อะไรอย่างนี้นะคะ ยังไงคุณสุขอตัดวิดีโอคลิป3นะคะ